Honda Accord นะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นชุดหุ้มเบาะแบบโซฟา หนังสีครีมล้วนนะครับ สีครีมล้วน ก็เข้ากับตัวคอนโซลเดิมนะครับ ตัวเท้าแขนเดิม อ่า เป็นแบบนี้ เพราะว่าของเดิมก็จะเป็นสีครีม อันนี้เรามาดูรายละเอียดด้านหน้ากัน ชุดหุ้มเบาะแบบโซฟาจะเสริมใยสังเคราะห์นะครับ อ่า แบบนี้นั่งแล้วก็จะนิ่มๆนะครับ support ก้นและหลัง รถยิ่งอายุเยอะเนี่ยเขาจะมีความตัวเบาะเนี่ยจะมีการทรุดและจมเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้นั่งแล้วนิ่มขึ้น ด้านในเป็นใยสังเคราะห์แบบลูกบอลนะครับทำให้เวลามันให้ตัวเนี่ยมันจะให้ตัวดีกว่าใยสังเคราะห์แบบเป็นแพรธรรมดานะฮะ แล้วก็อายุอายุการใช้งานมันก็นานกว่า ส่วนหนังที่เราใช้นะครับ จะเป็นหนัง พี วี ซี สังเคราะห์เกรดพรีเมียมหนาหนึ่งมิลนะครับ ตัวนี้เนี่ยทนทานรับประกันเลยขายมาเป็นสิบปีละ อ่า รับประกันให้สองปีด้วยอายุการใช้งาน สี่ถึงห้า ปีหรือนานกว่านะครับ เบาะไฟฟ้า อ่าแบบนี้นะครับ ปรับขึ้นปรับลง อ่ะ ปรับเอนโทษที อันนี้ อันนี้เป็นปรับแบบนี้นะครับ นี่ ปรับได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ อ่า การติดตั้งทางร้านไม่ต้องห่วงนะครับ ที่หน้าร้านช่างเรามีความชำนาญนะครับ มาดูด้านหลังกัน หลังเบาะหน้ามีกระเป๋าให้นะครับ อ่า ทุกอัน อ่ะ ด้านหลังนะครับสำหรับงานตัดตรงรุ่น อ่า พนักพิงเขาจะพับได้แบบนี้นะครับ ตัวปลดล็อกเขาอยู่ด้านหลังนู่นเนาะ อ่า แล้วก็จะมีเท้าแขนตรงกลาง อันนี้จะเป็นแบบตัว อ่า ซิปซ่อนนะครับ รูดแล้วนำลงมาใช้ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ อ่า ของเดิมเขาจะมีปัญหาเรื่องของตัวเนี้ยเกือบทุกคัน อ่า
ต้องเปิดขึ้นอ่ะเพราะของพี่เขาหัก
อ่าฮะ อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าตัวไหนที่มันยังอยู่ในสภาพดีอยู่ก็จะใช้ได้เหมือนเดิม สนใจทักเข้ามาได้นะครับ หนังสีดำ หนังสีครีม หนังสีน้ำตาลนะครับ อ่า ตัดได้หมดนะครับ สีหนังเลือกได้ ผลิตไม่นาน ผลิตประมาณ เอ่อ อาทิตย์หนึ่งแล้วมาติดที่หน้าร้านประมาณสองชั่วโมง สวยๆแบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ไลน์เอาไว้นะ อ่า สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ